ไม่ต้องหลอกฉันหรอก ไม่มีการตอบกลับใช่หรือเปล่า แต่ไม่ว่าจะยังไง ต้องขอบใจนะที่พยายาม เซลาปา เอาไว้ชาติหน้า ฉันจะเป็นเมียนายให้ได้
ทำไมต้องรอถึงชาติหน้าด้วยแล้ว ชาตินี้เธอก็เป็นเมียของฉันแล้ว
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ นายก็รีบลืมฉันซะ หาผู้หญิงที่น่ารักกว่าฉัน แล้วก็หน้าตาสวยกว่าฉันมาเป็นเมีย แล้วก็แต่งงานมีลูก ได้หรือเปล่า
อืม ไม่ได้ ฉันต้องการเธอ
อย่าทำแบบนี้ ไม่งั้นฉันคงไปอย่างไม่สบายใจ เซลาปา นายยิ้มหน่อยสิ นายยิ้มให้ฉันดูหน่อยสิ ฉันอยากให้นายยิ้มส่งฉัน เซลาปา นายผิวปากให้ฉันฟังหน่อยสิ นายร้องเพลงได้เหรอ
ฉันผิวปากได้เพราะที่สุดเลย ฉันจะสอนให้นะ โจรสลัดนี่ถูกแขวนคอแล้วดูหน้าตามาดิเห็นไหม
หน้าตาก็ดีนะ
หน้าตาคนใกล้ตายกับแบบนี้
ใครชมหน้าตาดี
สมหน้ามัน เป็นคนดีๆไม่ชอบชอบเป็นโจรสลัด ดูดูไอ้เจ้าคนตัวนั้นมีเคราน่ะตัวนั้นยังกระโจรน่ะโจรเนี่ยให้นายเจ้าหน้า
ก็โจร
ไม่น่าอยู่หรอกไอ้นี่
ไม่เคยทรมานใครเลย
พ่อ ฉันว่าฉันรู้สึกกลัวนิดหน่อย ฉันก็กลัวนะพ่อ
ห้ามกลัวเด็ดขาด ห้ามร้องไห้ด้วย
ผัวจ๋าฉันกลัวจัง
จะกลัวไปทำไมเล่าจ้ออย่าบ้าก็แก้ตาย
ผัวจ๋าฉันอยากร้องไห้
อยากร้องก็ร้องไปเลยร้องเลย ขอ ขอ ขอโทษด้วยนะเซลาปาฉันทำเต็มที่แล้วฉันตัดชื่อไปได้สิบกว่าอันแล้วแต่พวกเขาก็มีสำรองอีกอะ
แล้วก็โซ่ที่ล่ามมือเขาฉันก็ไขหมดแล้วแต่พวกเขาก็ยังมีมาสำรองหมดสำรองแล้วก็ยังมีสำรองอีกอะ
เสียเวลาป้า
ขอโทษนะ
ขอโทษนะ โอ้โห อาเฉียงแกรู้หรือเปล่ามีคนวิ่งเต้นช่วยปลดโจรสลัดไปทั่วเลย
เหรอ
แกคิดว่าน่าจะช่วยคนพวกนี้อย่างนั้นเหรอถ้าช่วยออกมาได้ไม่รู้ว่าพวกเขาจะมาวุ่นวายอะไรอีกนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วุ่นวายนะแต่พวกเขามาเก็บศพมากกว่านะเออ
เก็บศพเหรอโอ้โหจริงด้วยจริงด้วยใช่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 เก็บศพไว้เก็บศพไว้เก็บศพไว้เก็บศพ
ได้เวลาแล้วเตรียมการประหาร
พ่อพี่ใหญ่ ชาติหน้าเราเป็นครอบครัวเดียวกันอีกนะ
ได้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มีอะไร
ข้าหลวง ข่าวจะข้าหลวงหรือเปล่า
ไม่รู้สิ
รอก่อน ในนามของข้าหลวงแทนพระองค์ขอประกาศว่าให้หยุดการประหารเดี๋ยวนี้
อ้าวไม่ตายไม่ตายแล้วดีดีเออไม่
ดีจังเลย ไม่ตายแล้วใช่
เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้
ตาย อ่ะ
ไม่ตายแล้วดีจัง
อืม ไม่ตายแล้วไม่ตาย
หยุดการประหารก่อนเอาตัวนักโทษกลับไปที่คุก
อ่าเด็กกลับไปอยู่ในคุกแล้วลูก
ผู้การเหอะ คุณสมิเซอร์เขาเดินทางผ่านมาที่นี่ เขาได้อ่านจดหมายที่คุณส่งไปที่ต่างๆรู้สึกดีมาก เพราะฉะนั้นก็เลยสั่งให้ผมมาถ่ายทอดคำสั่งของเขาให้หยุดการประหาร
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
เซลาป้า
อ๋ออะไรอะไรอะไรรุมรามอะไรนะ
เซลาป้า
เขาชอบผู้หญิง
กอด ดีดีมากเลยไม่ตาย
ไม่ตายแล้วไม่ตายแล้ว
ไม่ตาย ไม่ตาย
กลับมากลับมาเขาไม่ประหารแล้วกลับแล้ว
หวังมากเลย
มายืนตากแดดร้อนตั้งนานผิดหวัง
ไม่ ไปกลับ
ไปไปไปผิดหวังมากเลย
มีอะไรแล้วกลับไปได้แล้ว
เอาเรื่องแล้ว
ไม่ได้หวาดเสียวเลย
โถ่ ผิดหวัง
ขอบคุณสวรรค์ที่ช่วยกูชื่อของผม
เชิญครับ นี่คือคุณสมิธ
อืม ฉันนึกอยู่แล้วว่าพวกนายไม่ปล่อยฉันฟรีๆมีอะไรก็ว่ามาสมิธ <laughs> ติ่งตัวนายเป็นคนพูดเถอะ
ได้ครับ พวกเราปล่อยนายเพราะว่ามีข้อแลกเปลี่ยน เงื่อนไขก็คือให้นายบอกที่อยู่ของโจรสลัดที่อยู่แถวเกาะตูหลงทั้งหมด ให้พวกเขามาเจรจากับรัฐบาลฮ่องกง ไม่ใช่แค่เกาะตูหลง โจรสลัด ที่อยู่ในทะเลฮ่องกง พวกเราอยากจะจัดการให้หมด นอกจากนาย ขอเพียงนายยอมร่วมมือ
ฮะ เฮ้ยฉันเป็นหัวหน้าสหพันธ์โจรสลัดแปซิฟิก จะให้ฉันหักหลังพวกเขา ประหารด้วยดีกว่า ฉันรู้ว่านายไม่กลัวตาย แต่ว่าถ้านายยังไม่สำนึกคนบนเกาะตูหลงร้อยกว่าคนจะตายพร้อมกับนาย ขู่ฉันหรือไงเนี่ยฮะไม่ แค่เสนอข้อแลกเปลี่ยนเท่านั้น นายมีสิทธิ์จะไม่รับ เออถ้าฉันทำแล้วพวกเขารู้เข้าพวกเขาก็จะไม่ปล่อยฉันแน่
เรื่องนี้นายไม่ต้องห่วงหรอกพวกเราจะเก็บเรื่องของนายไว้เป็นความลับ
อืม
ที่จริงนายไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ต่อให้นายไม่เห็นกับตัวเองก็น่าจะคิดถึงลูกสาวของนายบ้าง
ลูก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 ก็ได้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 ได้ฉันรับเงื่อนไขก็ได้อืมแต่บอกไว้ก่อนนะ ฉันไม่ใช่คนรักตัวกลัวตายและอีกอย่างหนึ่งนายต้องช่วยฉันจับจิวปากกว้าง
นายไม่พูดฉันก็จับเขาอยู่แล้ว
อืม แสบไปตรงนี้ อืม อืม
เข้ามาสิ
ขอบใจอ่าอ่าอ่าลูกพ่อลูกพ่อโอ้โห
พ่อ
พวกแกตกแต่งที่นี่เหมือนจงอีถังบนเกาะตูหลงเลยนะหนังเสือนี่ก็ด้วยอืม <laughs> อู้
พ่อ
ฮะ
ถูกใจไหมที่เราแต่งแบบนี้เพื่อเอาใจพ่อนะพ่อชอบหรือเปล่า
เออ ชอบมาก เอ้ยนี่นี่เอ้ยสมบัติของเราถูกรัฐบาลยึดไปหมดแล้วนี่แล้วเอาเงินที่ไหนมาเช่าบ้านแบบนี้อยู่อ่ะ
เออ ติ้งกัวเขาช่วยพวกเราน่ะ
พวกเธอไม่ต้องห่วงนะที่นี่เป็นบ้านที่รัฐบาลจัดให้พวกเธอไม่ต้องจ่ายค่าเช่าหรอกถ้าพวกเธอชอบก็พักอยู่ที่นี่ได้เลย
อ๋อ
เอาจริงสิต่อไปคิดจะทำอะไร
จะทำอะไร นอกจากเป็นโจรสลัดแล้วทำอะไรไม่เคยเป็นเลย
เออฉันกับพี่ใหญ่คุยกันแล้วนะเราจะออกไปหางานทำข้างนอก
ฉันจะไปบอกกับท่านผู้ว่าให้พวกเธอไปทำงานที่เขตถ้าหากได้แล้วก็แต่ละเดือนพวกเธอก็จะได้เงินมาใช้จ่ายในบ้านน่ะดีไหม
ทำงานในเขตเป็นยังไง
ก็เช่นเก็บขยะไง
เฮ้ยไม่มีทางอะโจรสลัดอย่างฉันต้องไปเก็บขยะอย่างนั้นหรือทุเรศ
เอาเธอหน้าทำไปก่อนเถอะตอนนี้งานไม่ใช่หาง่ายๆนะเอาละ ฉันไม่รบกวนแล้วฉันไปก่อนนะ
นี่ฉันไปส่งนะ
อืม
เดี๋ยวฉันมานะ
อืม
โชคดี
อืม
คุณหนูใหญ่
คุณหนูใหญ่
หัวหน้าสวัสดี
สวัสดีครับหัวหน้าครับ
เออนี่ หัวหน้าใหญ่ฉันเอาธงมาคืนให้หัวหน้า
นี่มันธงเกาะตูหลงเรานี่นะแกเก็บไว้เหรอ
รักษาสุดชีวิตไม่ให้พวกเขาแย่งไปได้เด็ดขาด
ดีเอาไปปัก
หัวหน้าใหญ่ธงผืนนี้ไม่ใช่ธงธรรมดานะเนี่ยเป็นศูนย์รวมจิตใจเราคืออะไรคือภาพแสงจันทร์ที่ส่องเกาะตูหลงของเรามันแสดงให้เห็นถึงจิตใจที่ภักดีของเราเลยล่ะ
น่าเสียดาย ตอนนี้ฉันกลับไปเกาะตูหลงไม่ได้
อ้าว
เอ่อถึงเราจะกลับตูหลงไม่ได้แต่พวกเราจะไม่ลืมพี่น้องบนเกาะตูหลง
เออหัวหน้า ฉันไปได้ยินข่าวไม่ค่อยดีเลยนะ
ข่าวอะไรว่ามาดิฮะ
พวกเขาลือกันหัวหน้านี่คิดเอาตัวรอดก็เลยแพร่งพรายความลับของโจรสลัดอีกว้าไอ้
จะ จะบ้าเหรอ
ฉันเหรอ
หัวหน้าเราถือสัจจะจะตายพูดแบบนี้ได้ยังไง
โอ้ฉันปากไม่ดีฉันผิดไปแล้วฉันไม่น่าจะเชื่อข่าวลือนั่นเลยหัวหน้าใหญ่ไม่มีทางเป็นคนแบบนั้นแน่นอนใช่ไหมล่ะหัวหน้าใหญ่นอนนอนนอ
เออ มีข่าวเจ้าจิว ปากกว้างบ้างหรือเปล่า
ตั้งแต่พวกเราออกมาก็ไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยเห็นตามาเลย
เออฉันคิดว่าหัวหน้าอีสารเลวจือปากว่าเนี่ยคนจะกลัวหัวหน้าแก้แค้นมันก็เลยรีบไปซ่อนน่ะ
อืมใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วไป
ซ่อนอย่างนั้น
ใช่
กลัวมาก
ถ้าหากว่าเจอจิวปากกว้างต้องสับมันเป็นหมื่นๆชิ้น
ใช่ต้องสับหมื่นชิ้นเลยมันหนีไม่รอดแน่
มันหนีไม่รอดแน่
สับมัน
ใช่
สับมัน
ถูกต้อง
ไปไปไปเร็วไปไป
เอาผมว่า
เฮ้ยทำอะไรเนี่ยฮะเฮ้ย
มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลฮ่องกง
หมายความว่าไง
ของพวกนี้ไม่ใช่ของพวกนายต้องถูกริบเอาไปเข้าใจหรือเปล่า
ของพวกนี้พวกเราอุตส่าห์ปล้นมาอย่างลำบากนะทำไมต้องเอาของเราไปด้วย
ไอ้เอาไปไม่ได้นะเนี่ย นี่เป็นของที่ฉันเอามาจากเรือพวกอินเดียนะ
ระวัง
พ่อ
อะไรแล้ว
คุณนายพูดออกมาเองนะเนี่ยนี่เป็นของที่ปล้นมาจะให้พวกนายได้ยังไงกันเล่า
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าแต่ว่า
เฮ้ยยังโวยวายอีกแล้วก็ฉันจะฟ้องพวกนายขัดขวางเจ้าพนักงานนะ
คุณเจ้าหน้าที่อย่างน้อยก็เหลือธงให้เราสักผืน
ทำไม่ได้
นี่ พวกนายยึดของเราไปหมดต่อไปพวกเราจะอยู่ยังไง
ถ้าพวกเธออยากจะได้ข้าวของเครื่องใช้แล้วก็เขียนลงไปในรายการนี้เลย
แล้วพอเขียนไปแล้วอีกนานแค่ไหนถึงจะได้เครื่องใช้ใหม่
อย่างเร็วก็สามถึงเจ็ดเดือนอย่างช้าสามถึงเจ็ดปี
โอ้โหเนี่ยอย่างน้อยก็น่าจะเหลือชายพวกเราไว้กินข้าวบ้างอะ
ใช่
ได้สิ อ้าว ใช้ไอ้นี่
อะไร
นะ
ฮะเฮ้ยนี่มัน
กินข้าววะเนี่ย ขอเตือนไว้ก่อนนะ ถ้าบนนายจะมีสมบัติซ่อนอยู่แล้วก็ ทางที่ดีมามอบให้ทางการซะ ไม่งั้นถ้าฉันหาเจอแล้วก็ เออฉันจะฟ้องพวกนายยักยอกสมบัติ
เฮ้ย
นี่
นี่เอา เห็นได้ไงอ่ะ
ผลต่อไป
ครับครับ
พ่อใจเย็นก่อนนะ
สักวันหนึ่งฉันต้องเอาทุกอย่างของฉันกลับคืนมา
ลุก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 ชิวชิวลุกชิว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 
มันเอาไปหมดเลย โอ้โห จะจำนายนี่ไว้อืม อืมอืมอ้าวอ้าว เออดีเหมือนกันมันไม่เห็นซ่อนไว้ก่อน
โอ้ย เจ็บหลังไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่
โอ้ย อ่า อย่าหรอ
อะไร
ไหมน่ะ
เหนื่อยสิเหนื่อย
อดทนหน่อยนะ
จ้าจ้าทนอยู่แล้วอุ้ย เออเนี่ย
ฮะอะไร หัวหน้า
เออ
หัวหน้าหัวหน้า เฮ้ยหัวหน้า
เฮ้ยไปเก็บขยะฉันจะนอนอย่ามากวนได้ไหม
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า
อะไรวะเนี่ยแกอยากตายหรือไงฮะ
เฮ้ย
จะโอ้ยวายมาอีกแล้วโอ้โห
อ้าว
เข้าไปหัวหน้า
ช่วยกันหน่อยเยี่ยหรอ
อาจ้า
อ่ะ
จ้าจ้าเต็มที่
โอ้เหนื่อยจะมัดเลยเหนื่อยจริงๆ
อืมรู้ว่าเหนื่อย
ใช่
เหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยซะเหลือเกินโอ้
ครับครับครับนะเอาระวัง
นั่งนั่งหัวหน้า
โอ้โอ้โอ
ระวังระวังเออนั่ง
นั่ง นั่งนั่ง
้ยโอ
เออ
นั่ง
้เก็บขยะแค่วันเดียวก็เหนื่อยขนาดนี้เหรอเนี่ยโอ้
อ่า เออใช่ครับแหม
หัวหน้าใหญ่ฉันจะนวดให้นะ
โอ้ย
แบบ
อืม
โอ้โอ้ไม่ต้องหรอกเห็นแกแล้วอยากจะอ้วกว่ะไปไป
โบราณเลย ทำไม โอ้หัวหน้าแล้ว
อ้าว
ไปไป
พูดเล่นอีกแล้วขอหอมหน่อยดิ
โอ้โห
อ่านี่อ่านี่หัวหน้าอ่านี่นี่นี่อ่านวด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 
เหม็นชะมัดเลยแกรีบหันหน้าไปทางนู้นเลยไปอย่าหันมาทางฉันเด็ดขาดหันไปหันไปหันไป
นวด นวดนวดนวดทุบทุบ
ฮะ
ทุบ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 นวด
แกก็ไม่ต้องเข้ามาใกล้
นวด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 ทุบ
ออกไปเลยโอ้โหเหม็นทั้ง
อ่ะ
จ้า
คู่เลยแหละเหม็นอุ้ย
เหรออ่าขอบคุณครับ
อาบน้ำก่อน
อืม